รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับกับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โลหะหนักกำลังแพร่กระจายมากขึ้นในสิ่งแวดล้อมตอนที่1นะครับพิษของโลหะหนักที่ไม่ควรมองข้าม คุณผู้ฟังครับโลหะหนักเป็นธาตุที่พบได้ในธรรมชาติ มีน้ำหนักโมเลกุล และความหนาแน่นสูงนะครับเมื่อเทียบกับน้ำนะครับในระดับความเข้มข้นต่ำโลหะหนักบางชนิดนะครับเช่นเหล็กสังกะสีทองแดงและแมงกานีสมีความจำเป็นต่อการพัฒนาของร่างกายมนุษย์และสิ่งมีชีวิตนะครับแต่ก็สามารถกลายเป็นสารพิษได้หากได้รับในระดับความเข้มข้นสูงเกินไปสำหรับโลหะหนักกลุ่มที่มีความเป็นพิษและเป็นอันตรายนะครับแม้จะมีความเข้มข้นต่ำได้แก่ทองแดงสังกะสีสารหนูปรอทดีบุกแคดเมียมและตะกั่วนะครับซึ่งในปัจจุบันความเป็นพิษของโลหะหนักกำลังกลายเป็นปัญหาเร่งด่วนที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเป็นสารพิษนะครับที่ไม่สามารถย่อยสลายได้และมีผลกระทบนะครับทั้งต่อระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหารก่อให้เกิดความเสี่ยงนะครับต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์โดยโลหะหนักนะครับที่แพร่กระจายและปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมทั้งในดินน้ำและอากาศเมื่อเข้าสู่ร่างกายของการสัมผัสสูดดมและบริโภคจะเพิ่มการสร้างสารอนุมูลอิสระซึ่งขัดขวางการรักษาสมดุลนะครับภายในเซลล์ก่อให้เกิดความเสียหายต่อไขมันโปรตีนเอนไซม์และ DNA นะครับรวมทั้งเกิดการสะสมในอวัยวะบางส่วนของร่างกายจนอาจเกิดพิษในระยะยาวส่งผลต่อสุขภาพอนามัยและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอาการจากการรับโลหะหนักเข้าสู่ร่างกายสามารถแบ่งได้เป็นอาการระยะสั้นและระยะยาวโดยอาการในระยะสั้นนั้นนะครับหมายถึงการรับโลหะหนักเข้าไปเป็นปริมาณมากในครั้งเดียวผ่านการสัมผัสกับวัสดุปนเปื้อนหรืออยู่ในพื้นที่ประสบอุบัติภัยหรือบริเวณที่มีการรั่วไหลของโลหะหนักนะครับจะทำให้เกิดอาการเฉียบพลันและรุนแรงนะครับตามปริมาณที่ได้รับเช่นมึนงงตัวชากล้ามเนื้ออ่อนแรงสูญเสียการมองเห็นอาเจียนไปจนถึงขั้นหมดสติและเสียชีวิตนะครับหรือเกิดจากความพิการทางร่างกายตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากในอดีตได้แก่โรคมินามาตะจากการรับสารปรอทในปริมาณมากนะครับของชาวเมืองมินามาตะประเทศญี่ปุ่นส่วนอาการระยะยาวนะครับหมายถึงการรับโลหะหนักเข้าไปในปริมาณเล็กน้อยแต่เป็นระยะเวลายาวนานเช่นผู้ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมจะรู้สึกวิงเวียนศีรษะอ่อนเพลียเหนื่อยล้าปวดตามข้อและกล้ามเนื้อนะครับรวมไปถึงรบกวนการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายเช่นเกิดอาการท้องผูกของระบบขับถ่ายซึ่งมักมีอาการนะครับที่พบได้ทั่วไปหลายโรคจนอาจทำนะครับให้ผู้ได้รับพิษไม่ใส่ใจรักษาและแพทย์อาจมองข้ามถึงสาเหตุที่แท้จริงและวินิจฉัยโรคผิดพลาดได้นะครับที่น่าตกใจก็คือเมื่อไม่นานมานี้นะครับนักวิจัยพบว่าโลหะหนักมีการแพร่กระจายและเป็นพิษมากในสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในท้องทะเลและมหาสมุทรแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรมาติดตามฟังกันต่อในสัปดาห์หน้าครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายเดี๋ยววันศุกร์หน้ากลับมาติดตามกันได้ใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect